สวัสดีครับพี่น้องครับ 270 กิโลครับ ไว้ให้พี่น้องผิดหวังครับ ส่งงานด่วนๆให้ครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้ฟอหน้าจอเพิ่นติดตั้งจักชั่วโมง น้อยๆครับ ก่อนตะเวนตกดินเขาได้ขึ้นไฟแน่นอนครับ ขึ้นไฟตอนนี้บ่เกิน 40 นาทีครับ บ่เกิน 1 ทุ่มตรง ทุกระบบ จบแน่นอนครับ 270 โล ส่งด่วนๆให้พี่น้อง FC ครับผู้ที่เป็นกำลังใจให้ วันนี้คนก็ขาด 2 คนครับ แต่ก็ไหวครับ ไหวคือเรา ช้าลงไปประมาณ 10 กว่านาทีนี่แหละ ตอนนี้ของเราก็เริ่มเป็น ทะเลน้อยๆแล้วครับ ทะเลสาบน้อยๆแล้วครับตอนนี้ งานมาอีกแล้วพี่น้อง
เบิ่งไฟมดแดงนั่นเลยเด้อ เบิ่งไฟมดแดงนะเบิ่งไฟมดแดงนะ
ในภาพบรรยายครับพี่น้อง งานบิ๊กด้วยครับมื้อเนี่ยพี่น้อง น่าจะบัตรละ150ครับ คร่าวๆตามที่ได้ยินมาครับ แต่พี่น้องยังมาให้กำลังใจหลายขนาดนี้ มื้อนี้วันหยังเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่น้องบอกนะ แต่ผมบ่รู้วันรู้คืนเลย บ่รู้เรื่องกันเลย ฮู้แต่ว่ามื้อนี้เล่นไส มื้ออื่นเล่นไส รู้แค่นั้น ฮู้แต่ว่ามื้ออื่นเล่นวังสะพุง รู้แค่นั้นแหละ จักกะวันหยัง เพราะว่ายามเช้าเที่ยนึงจังเบิ่งในไลน์กลุ่มเที่ยนึงว่า มื้ออื่นเฮาเล่นไส สิเดินทางจั่งใด ตอนประมาณจัก หลังจากเก็บเวทีเสร็จก็ค่อยศึกษาเส้นทางจัก 3 นาที เพราะว่าทุกเส้นน่ะคือเฮาแล่นมาครับ แล่นมาจนเบิดแล้วล่ะ เบิดซุหม่องละ ค่อยที่บอกลูกน้องว่าเฮาไปเส้นนี้ ให้ไปเส้นนี้ เส้นนี้ดีกว่า เพราะว่าไปทางนี้ที่ประหยัดเวลาได้กว่า ไปทางนี้ที่เป็นจั่งใดก็ครับ คอยแนะนำเด็กน้อยผู้มาทีหลัง ถ้ายังจำบ่ได้ ไปเลย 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 ปาบ้านไปเลย ไปเลย ไปเลย
มันจะปลิวไหมนะเนี่ย
บ่ปลิวดอกครับ มันบ่มีลมดอก ครับ เดี๋ยวเบิ่งให้ครับแม่ ครับ ถ้าปลิวเดี๋ยวผมเบิ่งให้ดอก ครับ แม่นครับแม่ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับแม่ ครับ บ่มีหม่องหาไว้มื้อเนี่ย ครับ มาเลย มาเลย วางก้อนหิน เลย ไปเลย
ไป ใส่ไป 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 ใส่ ใส่ ใส่
ไปเลย ใส่อีก ใส่อีก ขึ้น ขึ้น เดี๋ยวเปิดท้ายก่อน โอ้ ดีใจครับพี่น้อง FC ยังจำได้ครับ โอ้ บ่มีหม่องหาหนูเนาะ เอดี
สวัสดีครับผม
เร็วๆ เนี่ย เร็วๆ เนี่ย อีฟ้าวลงไฟกัก
โอ้ย ไม่เกี่ยวละ
เออ
ได้ยินแล้ว ไม่เกี่ยว ผมมาไม่ได้
เฮ็ดหลีดเฮ็ดหัวเว้ย
ก็มีแล้ว
นี่
ขวัญใจตำรวจ
ไป ครับ
เขาก็ใส่ผ้าห่มใส่สาดใส่ที่นอนแทนเดียวแล้วก็
ฮอดได้แล้วมาจากคน
โอ้เขาตัดอ้อยท่านเลี้ยวอยู่
โอ้ตัดอ้อยบ่ทันแล้ว
มัดละ 4 บาท
มัดละ 4 บาท
โอ้ย
บ้าแล้ว โอ้ บ่ทันเอาอ้อยตันละ 1,700 ไป 1,800 ไป ให้จ้าง 4 บาทเว้ย
4 บาท
โอ้
โอ้ มัดละ 4 บาทก็บ่น่าเบิดตุ้มหม่องดอก
พูด พูด หลังเจ้ามั้ง
หลังเจ้านั่นล่ะ
โอ้ มึงก็ได้เว้าขึ้นหน้าขึ้นตาไว้บอกห่านี่
ต้องการอยากให้เลี้ยวอ่ะ เอาเลยขึ้นราคา เออ นั่นล่ะ
หลานเขาจ้าง หลานเขา
มึงอะ
หลานเขาจ้าง
ออกจากคอนวอยไปตัดอ้อยบ่ล่ะ อนุญาตให้ลาเดือนหนึ่งมึงไปบ่ กูเซ็นใบลาให้เลย
ให้มันแล้วอันกุ้มปีนี้ก่อน
บ่ต้องย้าน มึงบ่ต้องห่วงกู กูอยู่ได้หมด กูอยู่ได้หมด มึงเชื่อกูนะ กูอยู่มา 20 กว่าปีแล้ว
เออ ไปบ้านไหม ไป
กลับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้า จะเอาโต๊ะกับแคร่กับไอ้นั่นไปลง
มีบ้านอะไรอยากได้เจ้าองค์ตื้อหลาย
โอ้ ไม่ได้ ไม่มีเวลาหา ถ้าอยู่บนบ้าน
เออ เว้า เว้านะ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ